มีคนถามหมอเข้ามานะคะว่ากินน้ำแร่บ่อยๆเนี่ยทำให้เป็นนิ่วหรือเปล่าหลายคนน่าจะสงสัยใช่ไหมคะเพราะว่าน้ำแร่มันก็จะเป็นน้ำที่มีพวกแร่ธาตุอยู่มากกว่าน้ำปกติแล้วก็อีกอันนึงคือมีความเป็นด่างมากกว่าน้ำปกตินะคะจริงๆแล้วการดื่มน้ำแร่ไม่ได้ทำให้เป็นนิ่วนะคะเพราะว่าตัวน้ำแร่เขาก็จะมีแร่ธาตุที่หลากหลายประกอบอยู่ในน้ำแล้วก็ตัวแร่ธาตุนี้มันไม่ได้เกิดการตกตะกอนนะคะน้ำแร่เองเนี่ยก็จะช่วยลดการเกิดนิ่วด้วยนะคะเนี่ยถ้าใครไม่เชื่อนะลองเปิดดูใน Google ได้เลยกินน้ำแร่แล้วเป็นนิ่วเราจะเห็นเลยว่าเว็บไซต์ของอย.ของประเทศไทยนะคะเขาออกมาสรุปเลยว่าการดื่มน้ำแร่ไม่ได้ทำให้เป็นนิ่วนะคะการดื่มน้ำแร่เนี่ยช่วยให้ลดการเกิดนิ่วอันที่2ก็คือทำให้ร่างกายเราได้รับแบบความชุ่มชื่นอย่างเพียงพอนะคะอย่างน้อยก็ควร8แก้วถ้าเราได้กินน้ำอย่างเพียงพอแล้วก็จะลดโอกาสการเกิดนิ่วได้ด้วยแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มันก่อให้เกิดนิ่วอย่างเช่นอาหารที่มีกลุ่มของยูริกสูงๆหรือว่ากลุ่มของออกซาเลตสูงๆเพราะว่ามันก็จะเกิดเป็นตะกอนนิ่วได้ค่ะ